รู้จักค่ะปัญหาการทรงตัวรู้จักค่ะ
ยืนแล้วล้มมั้ง
เคลื่อนไหวเร็วๆที่แบบผู้ใหญ่เป็นนะที่แบบว่าลุกขึ้นมาหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอาการวิงเวียนเวียนหัวหรือมีอาการบ้านหมุน
คุณหมอครับได้เวลาที่เราจะมาทำความรู้จักกับเอโรคการทรงตัวไม่ดีหรือการหกล้มนะฮะมันเกิดจากอะไรได้บ้างฮะ
คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกโรคกระดูกและข้อบางทีกระดูกทับเส้นประสาททำให้ขาเขออ่อนแรงลงอะไรอย่างเงี้ยก้าวไม่ออกการทรงตัวของเราเนี่ยมันมีหลายระบบของร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้องสายตาเป็นหนึ่งในระบบที่ช่วยเรื่องการทรงตัวนะคะค่ะถ้าตามีปัญหาเนี่ยบางครั้งจะรู้สึกวิงเวียนมีผลต่อเรื่องการทรงตัวได้ระบบหูนะคะมันทำงานร่วมกันกับระบบประสาทสมองเรื่องการทรงตัวถ้าหูเราทำงานผิดปกติเราก็จะเวียนศีรษะแล้วก็หกล้มได้ง่ายเหมือนกันนอกจากนี้ก็คือระบบประสาทสมองไขสันหลังเส้นประสาททุกอันเนี่ย
ครับ
เกี่ยวข้องกับเรื่องการทรงตัวทั้งหมดค่ะ
ที่เขาบอกว่าคนเริ่มสูงอายุเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมระวังอย่าให้ล้มล้มปุ๊บเนี่ยโอ้โหคือกระดูกมันจะหักง่าย
ใช่ก็ยังมีความเสี่ยงอื่นๆอีกเช่นเลือดออกในสมองใช่ไหมถ้าเกิดล้มหัวฟาดอย่างเงี้ยเป็นต้น
วิธีการรับมือหรือว่าการป้องกันเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงครับ
อันที่หนึ่งก็คืออยากให้ไปตรวจสุขภาพกับคุณหมอดูก่อนในร่างกายเขาเนี่ยมีส่วนไหนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องระบบการทรงตัวที่อาจจะแก้ไขได้หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องลักษณะของรูปเท้าหรืออะไรแบบนี้บางคนที่มีรูปเท้าที่ผิดรูปหรืออะไรบางอย่าง
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะถ้าเขาไปปรับรองเท้าบางทีมันก็จะมีคุณหมอที่เขาดูแลทางด้านเกี่ยวกับเท้า
ที่บ้านเลยอันนี้เลยคือที่บ้านเนี่ยผมให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยป้าม้าเดินในบ้านนะใส่รองเท้าแตะเดินเลยแล้วเขาก็จะเอาเลือกไอ้ที่มันพื้นมันแบบมันมัน
มันเกาะเยอะดี
มันเกาะเยอะ
หรือสมมติว่าคุณจะไปกับลูกหลานแล้วคุณจะนั่งรถเข็นน่ะเขาไม่ได้มองว่าคุณพิการก็คือคนสูงอายุอ่ะบางทีมันเดินเยอะๆมันเดินไม่ไหวอย่าไปอายฮะเชื่อผม
บันไดที่บ้านนะผมมีไอ้แถบกันลื่นเลยนะทุกขั้นเลย
แล้วบางทีไอ้แถบที่ว่าเนี่ยถ้าสีมันต่างกับสีพื้นบันไดเนี่ยยิ่งดี
ดีกว่าดีกว่า
เพราะว่าสายตาของผู้สูงอายุเนี่ยบางทีแยกไม่ออกความตื้นลึกเนี่ยนี่นี่เราต้องเรียนแบบถ้าเราตอนนี้
มันโครงเลยนะเนี่ย
เราต้องฝึกการทรงตัวนะคะเพื่อป้องกันการหกล้มเป็นประจำให้มาเดินบนแพแบบนี้ประจำไม่ใช่คือจริงๆเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดและทุกคนทำได้เองประหยัดที่สุดคุ้มค่าที่สุดคือต้องมีการออกกำลังกายค่ะการออกกำลังกายเนี่ยช่วยป้องกันการหกล้มนะคะโดยการที่สร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อช่วยเรื่องการทรงตัวของร่างกายเนาะ
คุณพ่อผมเนี่ยเก้าสิบสองแล้วเช้าเช้าแกมาถึงก็
เออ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 
ลำไทยเก๊ก
แจกพลังฉีอะไรก็ว่ากันไปนะสรุปแล้วนะฮะเราต้องดูแลร่างกายของเราเอง
รุ่นใหญ่พาซ่า